นางเงือกสายพันธุ์อะไรคะเนี่ย
เงือกสายพันธุ์แม่ค่ะเขาเป็นแม่
นางเงือกสายพันธุ์แม่อ๋อมีแม่กับลูกใช่ไหม2ตัวอะ
อันนี้แม่
แม่กับลูก
สีเขียว สีเขียวคือแม่สีชมพูคือลูก
โอเคพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นางเงือกไม่มีพันธุ์เนาะ
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เด็กๆแคปซูลสระน้ำสัตว์น้ำมาแล้วเดี๋ยวนะมันมีอยู่3อย่างมันมีไดโนเสาร์มันมีนางเงือกแล้วก็มันมีปลาทะเล
เบิ้ลขอไดโนเสาร์ทั้งหมดเลย
ไม่ได้คนละ2แคปซูลเท่านั้นค่ะไบเบิ้ลเอาอะไร
ไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์
แล้วเบลล่า
เอานางเงือก
นางเงือกไทเกอร์
ไดโนเสาร์
โอเคเดี๋ยวมามีแจกก่อนนะคะ ชุดที่1คือไดโนเสาร์ไบเบิลกับไทเกอร์เลือกคนละ2แคปซูลไปเลี้ยงไดโนเสาร์มาแล้วบอกแม่กิ๊กด้วยนะว่าได้ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรคนนั้นต้องตอบให้ได้ด้วยนะคะ ส่วนน้องเบลล่านางเงือกส่งแคปซูลมาแล้วค่ะ เดี๋ยวดูว่าจะได้นางเงือกแบบไหนนะคะ
สีเขียวหนึ่ง
ไปฟักแคปซูลให้
สีเขียว
คลอดก่อนนะคะ
ก็คือสีเขียว
โหเราต้องใช้เวลาในการฟักสักระยะหนึ่งเลยนะคะเด็กๆก็ฟูมฟักที่จะฟักแคปซูลกันอย่างดิบดีเลยค่ะตอนนี้ มีใครเริ่มงอกบ้างไหมนะของน้องเป็นยังไง ยังไม่มีทีท่านะคะแล้วมันอยู่ในฟองสบู่ด้วยมันจะฟักนานกว่าเดิมไหมเนี่ย
อีกอันนึงอยู่ใน
เด็กๆช่วยกันแหวกฟองออกค่ะ
มีฟองเยอะ
พอมีฟองเดี๋ยวจะทำให้แคปซูลของเราคลอดยากนะคะ แหวกฟองกันไปแหวกฟองกันไป เริ่มหรือยังมีใครเห็นท่าที งอกออกสักนิดนึงหรือยังเฮ้ยของไทเกอร์เกือบละโอเค
มีของเบิ้ลนี่ครับ
เป็นพันธุ์อะไรบอกมายังไม่รู้เหรอโอเคโอเคเดี๋ยวรอให้ชัดเจนก่อนนะคะให้มันคลอดออกมาเต็มตัวก่อน
ยังไม่รู้ครับต้องรอดูก่อน
ของน้องเบลล่าได้แล้วนะคะเป็นนางเงือกแล้วน้องเบลล่าบอกนางเงือกผมยาวค่ะเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันดูก่อนใช่นางเงือกผมยาวหรือเปล่าเนาะ คลอดอันเดียวเหรอคะอีกแคปซูลนึงล่ะ
ยังบอกข้อค่ะ
ยังบอกคลอด
ต้องลุกมาหา
เอาแล้วใครจะไปหาเจอแล้วนะน่ะ ไปช่วยกันหาเลย ไทเกอร์กับไบเบิลครับตอนนี้ไดโนเสาร์ของลูกถึงไหนแล้ว ได้พันธุ์อะไรกันบ้าง
วักแล้ว
มาขอมารายงานหน่อยรู้จักพันธุ์หรือเปล่า น้องของน้องเมื่อกี้น้องเป็นนางเงือกพันธุ์อะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะมันไม่มีบอกคือ
<laughs>
มีพันธุ์อะไรบ้าง มีสีเขียวคลอดแล้ว
โอ้ยนางฟ้าอีกอันได้แล้วขอดูหน่อยเอานางเงือก
นางเงือก สีเขียว
นางเงือกสายพันธุ์อะไรคะเนี่ย
เงือกสายพันธุ์แม่ค่ะเขาเป็นแม่
นางเงือกสายพันธุ์แม่อ๋อมีแม่กับลูกใช่ไหม2ตัวอะ
อันนี้แม่
แม่กับลูก
สีเขียว สีเขียวคือแม่สีชมพู คือลูก
โอเค พันธุ์อะไรก็ไม่รู้นางเงือกไม่มีพันธุ์เนาะ โอเคต่อไปค่ะไทเกอร์ไทเกอร์เอาหมวดไดโนเสาร์มีตัวอะไรอะ โชว์โชว์เอ้ยพันธุ์นี้คุ้นๆพันธุ์อะไรครับ
ไทรเซราทอปส์ครับ
อะไรนะไซเทอราทอปอุ้ยที่มันแข็งแกร่งแข็งแกร่งใช่ไหมผู้เชี่ยวชาญ
ตัวนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
โอ้พี่ไบเบิ้ลบอกไม่เคยเห็นมาก่อนไม่ใช่ตัวคอยาวหรอ
ไม่ใช่ครับ ตัวนี้ไม่ใช่คอยาวครับ
มีว่าตัวคอยาวชัดๆเลยนะลูก
ไม่ใช่มิตัวคอยาวเขาจะไม่มีมือยื่นออกมาตัวคอยาวเขาจะมือจะ
หรอ
มีสี่แขน
โอเคโอเคได้อ่ะงั้นอันนี้เป็นปริศนาไว้ก่อนอ่ะของพี่เบิ้ลล่ะ2ตัวพี่เบิ้ลได้ตัวอะไรบ้าง
ตัวนี้ คือนี่คือแรปเตอร์
อ๋อแรปเตอร์ตัวเล็กๆว่องไว
ใช่ครับมือ
แล้วก็กินเนื้อด้วย
ใช่ครับ
อีกตัวหนึ่งล่ะ
นี่คือแองคิโลซอรัสคอยาว
อ๋อนี่คือคอยาวที่กินพืชใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
คนละอย่างกับตัวเมื่อกี้ที่หม่ามีบอกว่าเป็นตัวคอยาวใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอ้โห4สายพันธุ์นะคะเด็กๆเก่งมากเลยรู้สายพันธุ์ไดโนเสาร์ด้วยตบมือให้ตัวเองหน่อยเย้ คลิปนี้หม่ามีจะแถมให้เด็กๆนะคะหม่ามีถือแคปซูลทั้งหมดประมาณ19แคปซูลค่ะในนี้นะคะสุ่มกันทั้งหมดเลยเดี๋ยวหม่ามีอาจจะเอาใส่ในสระว่ายน้ำแล้วให้เด็กๆ3คนแข่งขันกัน
แล้วจะเอาแต่สีชมพู
ใคร หาได้เยอะที่สุดคนนั้นจะเป็น the winner โอเคไหมคะ
เอาให้เงือกเหลือสีชมพูเนี่ยเราจะเอา
โอเค เด็กๆหลับตาเดี๋ยวมีจะเอาแคปซูลใส่ลงไปในสระว่ายน้ำนะคะหลับตาแล้วนับ1ถึง20
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
เริ่มการค้นหาได้ไป โอ้โห อันนี้เด็กๆรีบกันค้นหาแคปซูลปริศนาของเรานะคะไม่เป็นไรไม่แย่งกันค่อยๆเก็บ มันเป็นการแข่งขันนะคะเด็กๆมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะอย่าซีเรียสนะคะใครเห็นก่อนเก็บก่อนค่ะ โอ้ยอาจจะไปอยู่แถวนู่นเลยก็ได้นะหมอมีเห็นสีชมพูลอยตรงนี้1อัน
ไม่อยากได้สี
ไม่เป็นไรไม่แย่งไม่แย่งค่ะดูดีๆดูสิอุ้ยเบลล่าก็ได้หลายอันแล้วนะในมือเธอนะน่ะ หมอมีมีประมาณ19อันนะคะเด็กๆหมดหรือยังคิดว่าหมดหรือยัง หมดแล้วไหม
อุ้ย
หมดยังหมดยังหาดีๆนะหาดีๆนะมันอาจจะหลงเหลืออยู่นิดหน่อย ลองกวาดฟองออกให้หมดค่ะเด็กๆถ้ามันไม่ลอยแสดงว่าหมดละหม่ามีจะทำการเช็คแล้วนะ มาทุกคนมารายงานตัวใครได้กี่แคปซูลคะ นับจำนวนของตัวเองแล้วมารายงานหมามีได้เลย น้องเบลล่าได้กี่แคปซูลคะ
6 แคปซูล
6แคปซูลโอเคตอนนี้น้องเบลล่าไปทำคลอดแคปซูลได้เลยค่ะ เบลล่ามี6คะแนนนะคะใครให้มากกว่า6
เบิ้ลก็6เหมือนกัน
เฮ้ยจริงดิโอเคไปทำคลอดแคปซูล
12 แปลว่าหมูได้น้อย
พี่ละครับ
5 ครับ
สุด
5แคปซูลบวกกันได้เท่าไหร่เด็กๆ
6 6 12 12 บวก 5 เท่ากับ
5 เป็น
17
7
17ครบละมามีอาจจะใส่ประมาณ17อันตอนนี้ทำคลอดแคปซูลค่ะของตัวเองนะคะเด็กๆใครได้ตัวอะไรอ่ะให้เอามาวางตรงริมสระน้ำเป่าลมของเรานะคะ
น้องพี่น่าจะได้เลือกแหละ
แต่ที่แน่ๆเรามี The Winner ด้วยกัน2คนค่ะคือพี่ไบเบิ้ลและน้องเบลล่านะคะได้กี่แคปซูลนะคะ
6 แคปซูล
6 แคปซูลเท่ากันเลย โอ้ยห่างกันแค่แคปซูลเดียวเองครับไทเกอร์อย่าน้อยใจไปนะครับเก่งเหมือนกันทุกคนเลย ตัวแรกของเบลล่าคลอดแล้วค่ะเอามาวางสระน้ำเร็ว
นางเงือก
ได้นางเงือกนะคะโอ้โหนางเงือกสีฟ้านี่วิธีการทำคลอดต้องเขย่าเขย่านะคะ ไทเกอร์ก็ได้แล้วตัวแรกเป็นอะไรคะ
ได้แล้ว นางเงือก
นางเงือกสีเหลือง
น้องได้ไดโนเสาร์พัน
นางเงือกสิครับไม่ใช่นางเงือก
นี่น้องได้ไดโนเสาร์พันบินได้น้องจำไม่ได้ชื่ออะไร
<laughs> ไดโนเสาร์พันธุ์บินได้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญไดโนเสาร์ตอบครับเรียกว่าอะไรครับ
ชื่อว่าอะไรนะ
โทโรแดกทิล
เทอโรแดกทิลโอเค
เฮ้ยตัวนึงคลอดแล้ว
ตัวที่3ของน้องเบลล่าเป็นอะไร
ค้างคาว
ค้างคาวเหรอ เฮ้ยจริงๆด้วยค้างคาวค่ะค้างคาวสัตว์อะไรสัตว์บกสัตว์ปีก
สัตว์ ปีก
สัตว์ปีกสัตว์ปีก <laughs> อุ้ยน้องเบลล่าคลอด3ตัวแล้วนะพี่ไบเบิ้ล
เฮ้ยได้แล้ว
คลอดกี่ตัวบ้างเนี่ย
ปลาหมึกออกเตอร์พูด
3 ตัว
Octopus ว้าวอุ้ยปลาหมึกนี่คือ
เอ้ย 4 ตัว 4 ตัว
น้องได้อีกตัวหนึ่งแล้วปลาวาเอ้ยปลาโลมา
อลังการมากเลยค่ะน้อง คือ ว้าวปลาโลมา อุ้ยทำคลอดสัตว์บกสัตว์ปีกสัตว์ทะเลและสัตว์ดึกดำบรรพ์นะคะของน้องครบแล้วค่ะ
ดึกดำบรรพ์
<laughs> ของน้องครบแล้วไทเกอร์ครบยัง
ยังไม่ครบ
ไทเกอร์เหลืออีก2ตัว
ยังไม่ครบเลยเต่าหรือปู
ของพี่ไบเบิ้ลก็ครบ6ตัวแล้วนะครับไบเบิ้ลครับ ไบเบิ้ลได้ตัวที่1คือม้าน้ำ
ใช่ไม่รู้จัก
ภาษาอังกฤษ คงไม่ใช่ water horse ใช่ไหม โอเคตัวที่2ค่ะพี่ไบเบิ้ล
ปู
ปูภาษาอังกฤษ
ครับ
โอเค ต่อไป สัตว์ดึกดำบรรพ์
อันนี้
ตัวอะไรอะ
น่าจะเป็นตัวผสมอะไรสักอย่างกับแรปเตอร์นี่แหละ
แต่ไม่รู้จักพันธุ์
ไม่รู้จักครับ
โอเคตัวต่อไป
อันนี้เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่อยู่ในน้ำ
คอยาว
แต่อันนี้
หมูตกลงอันนี้ฉลาม
ไม่รู้ชื่อ
อยู่ในน้ำด้วยเหรอ
ใช่ครับมันปี
อ๋อ มันเป็นสัตว์น้ำเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับเป็นสัตว์น้ำยุคดึกดำบรรพ์
โอเคต่อไปตัวที่5ค่ะ
นางเงือก
ได้นางเงือกตัวที่6
ปลาฉลาม
โอ้
มี
ปลาฉลามภาษาอังกฤษ
ชัก
shark แล้วนางเงือกล่ะ เมอร์
Mermaid
โอเคถูกต้อง ตัวที่หนึ่งของไทเกอร์ตัวอะไรครับ
ไดโนเสาร์หัวค้อนครับไม่รู้พันธุ์
ไดโนเสาร์หัวค้อนไม่รู้จักพันธุ์รู้จักแต่พันธุ์ภาษาไทยว่ามันหัวค้อน หัวมันจะแข็งมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันใช้หัวในการต่อสู้
ใช่มี
เอามาโขกกับไทเกอร์ได้ไหมหัว
ไดโนเสาร์หัวค้อนหัวแข็งกว่าทันจิโร่อีก
<laughs> โอเค ตัวที่สองค่ะ เธอ
ไหนฉลามหัว
ค้อน
นางเงือกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ นางงาก
ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษครับ
Mermaid Mermaid
โอเค ตัวที่สาม เฮ้ย mermaid อีกแล้ว นางเงือกรูปทรงได้เลย
หมูมี mermaid 3ตัว
โอ้ได้ mermaid เยอะเนี่ย อันนี้ล่ะ
ขอได้ไหม
Mermaid
mermaid อีกแล้วได้เยอะจังเลย ตัวสุดท้าย
เป็นปลาที่เบิ้ลไม่รู้จักเพราะมันไม่ใช่ยุคดึกดำบรรพ์
ไหน
แต่ไม่ใช่ mermaid เนาะ
ไม่ใช่
เฮ้ยปลาวาฬนั่นแหละ
ไม่ใช่วานนี้
ปลาอะไรอ่ะ
เหมือนปลาปลากระเป้าอ่ะ
ม้าน้ำหรือเปล่า
ก็เดากันไปเนาะ
เหมือนม้าน้ำ
รูปร่างมันไม่ชัดเจน มันเป็นเหมือน
มันเหมือนม้าน้ำม้าน้ำมันเหมือนเงาน้ำ
เงาของมันนะ ไม่ได้มันเหมือนปลาวาฬที่มัน
เออใช่ปลาวาฬ
ปลาวาฬเธอ พวกเธอ
ปลาวาฬ
อะไรมันมา
ไม่ใช่ปลาวาฬนะปลาวาฬ
แล้วปลาวาฬ มันจะพ่นน้ำมาตรงข้างบนเนี้ย
ต้องแบบนี้เอาปลาลงมา
ใช่ นั่นคือปลาโลมา โลมาภาษาอังกฤษก็โลมาใช่ไหมคะ
โลมง
โอเค สรุปว่าการแข่งขันครั้งนี้ใครเป็นผู้ชนะ
น้อง
ผู้ชนะมีสองคนเลย ผู้ชนะจะลงโทษผู้แพ้ยังไงดี
ดำน้ำในฟองสบู่30 วิ
จักรจี้ จักรจี้ผู้แพ้ค่ะ เริ่ม
ผู้แพ้ห้ามขัดขืน
ไม่เดียวหมด
อย่าทำผู้แพ้
ไม่เรียหมด
เยอะนะ สงสารผู้แพ้นะ จักรจี้เราผู้แพ้โบไม่เดียมอ่ะ จักรจี้เสร็จยัง
ไม่เจียมเหรอเจียมหรือไม่เจียมหรือไม่เจียมหรือไม่
โอเค แต่เดี๋ยวมามีต้องให้เด็กๆอ่ะ เล่นน้ำกันต่อฟองสบู่ของเราเริ่มหายแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ฟองสบู่ละ โอเค คลิปนี้เราต้องไปกันแล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องไบเบิ้ลเบลล่าด้วยสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบา
บาย
ย
สัตว์นะ